안녕하세요 พวกกับ channel ซังรังแฮโยเคกันวันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งเราไปเจอ map หนึ่งมาเป็น map สังเกตการณ์นะแป๊บหนึ่งนะ มาแล้ว ถ้าได้เสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ แบบนี้ มาแล้วเราจะผู้เล่นสองคน
สวัสดีค่ะพี่กิ่งค่ะ อายุ หกสิบสามปีอยู่ศรีสะเกษ
ไม่รู้ว่ามันมีให้เล่นคนเดียวหรือเปล่า เราจะเล่นคนเดียว
ป้ากิ่งอยู่บ้านกับลุงลูกสาว
ไหนดูสิ
แล้วก็หลานอีกสองคน แล้วก็น้องชายอีกคนค่ะ ลูกสาวป้ากิ่งนะคะ อายุสามสิบเก้าทำงานอะไรไม่ได้ค่ะเพราะว่าพิการ
ไหนขอดูก่อนดิ อืม การนอนตายแล้วมีกระเป๋าตกอยู่ตรงนี้ น่าจะเสียชีวิตมาไม่กี่วัน
เขาพิการตั้งแต่กำเนิด
แน่นอนใช่ไหมเพื่อน
มี แค่ข้อศอกขาก็มีแค่หัวเข่า
อืม เขาเสียชีวิตมาไม่กี่วัน
เขาดูแลตัวเองได้แต่ทำงานอะไรไม่ได้ ลุงกับป้าก็ทำงานหาเลี้ยงเขา ลุงกับป้านะก็ค้าขายพวกข้าวโพดถั่วต้มอาหารไปสินค้าพื้นบ้านบางทีก็ไปขายถึงจังหวัด
ทายอะไรอะ
ป้าไปขายที่สุรินทร์แล้วก็นั่งรถไฟไป
ทา ทายจากป่า โซอะไรอะป่าสนสีเขียว
บางทีก็ หาบางทีก็หิ้วแล้วก็เร่ขายไปเวลาก็นั่งรถไฟกลับบางทีก็หมดบางทีก็ไม่หมด
อืมถ้าจำไม่ผิด ไม่นะปิ่นโตเคยเล่นเกม แบบนี้ เคยเล่นเกมอยู่นะแต่มันไม่ใช่ใน
ไม่หมดก็ได้มาสอง
Roblox นะ จะเป็นเกม รถรถเกม
ป้าก็ขายของไปวันๆไม่ขายก็ไม่ได้เพราะว่าป้ามีหนี้ป้ามีหนี้ธนาคารอยู่สี่แสนกว่าตอนนั้นกู้มาจะลงทุนเลี้ยงหมู
เกมแบบนี้แหละ
หมูราคาตกขาดทุนเลยเป็นหนี้เลย ป้าก็เป็นหนี้มาห้าปีแล้วไม่ได้ใช้ต้นใช้แต่ดอกเขาประมาณสองหมื่นกว่า
ชัดเลย
ลูกก็ทำงานไม่ได้หลานก็ยังเล็กป้าก็เลี้ยงเขาไม่ได้ต้องกู้
เดี๋ยวขอเร่งแสงก่อนนะ โอเค เป๊ะเลย
ถ้าปิดหนี้ได้ตอนนี้นะ
เป๊ะเลย
ตายตาหลับแต่ถ้าตายตอนนี้ตาไม่หลับแน่เพราะว่าก็อยากใช้หนี้เขาก่อนเพราะว่าเราไปยืมเขามาไปกู้เขามา
เป๊ะเลย เป๊ะเหมือนไอ ไอที่เราดูพี่
นึกถึงตอนตัดถั่วแล้วควันมันเข้า
เนี่ย ตรงเนี้ยชัดเลย มีวิทยุนี่ชัดเลย ชัดเลย ชัดเลย เพิ่งดูพี่นัทปิ่นโตไปไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เรามาเจอ map เดียว map ที่ map คล้ายๆเกมที่พี่นัทเล่น เดี๋ยวขอดูก่อนนะ
ทำมาตั้งแต่ปีประมาณห้าสี่ ห้าสี่ ห้าห้า
ชัดเลย ออกมายืนข้างนอกชัดเลย กูรู้แล้วเจ้าของเกมเอามาจาก
เราเริ่มมาตั้งแต่ปีหกศูนย์ เริ่มมาก็จะเลี้ยงอยู่แล้ว
ไม่ให้ไปด้วยอืม นั่นไง
กู้มางวดแรก
ถ้ามันมายืนอยู่ตรงนี้
ก็ขาดทุนแต่ว่าลองอีกสักรอบหนึ่ง
เอา ไฟฉายฟาดแม่งเลย ผีอะ
ค่ะ
ไฟฉายไม่พอจับค้อนนี่แม่งฟาด
ไม่รายได้เราก็ใช้ประจำวันค่ะ
ให้ไปไหน
ขายของก็
เฮ้
เจอฝนตก
คุณอยู่ที่นั่นหรือเปล่าอ๋อ
ถ้าสมมติว่าไม่หมด ขาดทุนครึ่งหนึ่งก็ฝนตกเราไปเดินขายก็ไม่ได้นี่ก็ต้องหลบ
อ๋อ ชัดเลย <laughs> ฉันอยู่ที่นี่ฉันสามารถได้ยินคุณ คุณสาคุณสามารถ อ่าฮะ
แม่ค้าเยอะ
อ๋อ เขาอยู่อีกจุดหนึ่ง
ป้าก็จะนั่งรถไฟไปค่ะมีผู้โดยสารซื้อก็ขายแต่เราจะหลบ
เขาอยู่อีกจุดหนึ่ง เขาอยู่ อ๋อ มันเป็นหอคอยแต่ละจุดแต่ละจุดของฝรั่งสินะ
อำเภอศีขรภูมิ เป็นประจำเป็นหลัก
อ๋อ
ไม่ไม่มีคนไม่
ขออ่านก่อน ขออ่านข่าวก่อน
ห้าสิบหกสิบบาท
อ่านข่าวไม่รู้
เพราะแม่ค้าเยอะตลอดรถไฟเลย
นัก ตั้งแคมป์
คือว่าจ้องลงอย่างเดียว
มีหลายคนตายและหนึ่งคน
สนามบินตลาด
ได้รับบาดเจ็บในการโจมตีลึกลับที่เกิด ในป่า
แต่ถ้ามีคนซื้อป้าก็ไม่เหนื่อย
สนสี สีเขียวผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว ที่จำได้ว่า
ขอรภูมิ
ที่จำได้ว่ามีรูปร่างกวางที่มี ที่มีเขายืดที่มีเขายืดเอ่อที่มีเขา ยืนอยู่บนยอด
ลูกลูกคนที่พิการเขาไปเราก็ไปรีบมาขาย ค่ะ
ขาขอบ
ก็ไปส่งเขาที่ตลาดแล้วก็
ของขอบอะไรอะ
ตอนเย็นก็ไปรับ
ขอบ ตา อะไรอะ
ตั้งแต่กำเนิด
อะไร โอ้โหคนกำลังอ่าน ว่าแล้วต้องทำอาหาร
สี่คนค่ะ
<laughs>
คนโตคนโตแรก
เป๊ะเดะโป๊ะเซะโป๊ะเซะเลยขออ่าน
คนที่สองคนที่สองก็
ก่อน
ทำงานโรงงานแล้วก็ลูกคนเรียนไม่เรียน
ขออ่าน ต่อ
ป้าก็ต้องรับ ลูกอีกสองคน อยู่สระแก้วผู้ชาย
อืม
แล้วก็อีกคนหนึ่งอยู่ระยอง
น่าจะเป็นเหมือเหนือสิเหนือธรรมชาตินะที่เจอ
ค่ะน้องน้องยีหวา ลูกของคนพิการ
น่าจะเป็นเหนือธรรมชาติที่เจอ ชัดเลย
ของ ป้ากิ่ง มีเรื่อง
นอนได้ไหม
กับลูกไหมอยากจะบอกอะไรกับลูกไหมป้ากิ่ง
ค่ะลูกๆก็ ให้กำลังใจอยู่ค่ะเราก็จะรวบรวมให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแผนที่ก่อนเผื่อมีเผื่อเผื่อมีเราเผื่อให้เราไป แต่ละจุด ไปดูว่ามีใครรับล่อทำรับล่อ
กำลังใจนะ ก่อนจะร้อง มอบให้
รับล่ออะไรแบบ
ก็
ทำลายป่าไม้หรือเปล่า
แม่กิ่งนะครับ หนูขอเป็นกำลังใจแล้วกัน เพราะว่าอย่างป้ากิ่งเนี่ยหนูว่าหนูว่าโอเคนะมันยังพอมีกำลังใจในการทำงานสู้ต่อไปอะไรเงี้ยครับยังไงก็ฝากถึงพี่น้องที่เจอแม่กิ่งด้วยแล้วกัน ใครเห็นเดินขายตรงขายตัวก็ยังไงก็ฝากอุดหนุนแม่กิ่งด้วยแล้วก็วันนี้ขอให้ร้องเพลงอย่างมีความสุขแล้วก็ปลดหนี้ให้สำเร็จนะครับ
อร่อย นอนใช่ไหม
ขึ้นอยู่กับเพลงอ่าป้ากิ่งครับ
นอนใช่ไหม แล้วไงต่อ
เพลงไหนร้องไม่ได้ครับ
ขอให้ความดีคุ้มครอง
ขอให้ความดีคุ้มครองอ่านี่ร้องไม่ได้นะอ่าถ้าพร้อมแล้วเสี่ยงโชคครับ
อ๋อ มันมีกี่หอคอยวะเนี่ย
หยุดครับ
โอ้ my god หอคอยเยอะเกิน
หยุดครับ
เฮ้ย เหมือนว่าในห้องเรามีเหล้าเบียร์ด้วยนะ เหมือนตัวละครน่าจะเป็น
ร้องได้นะ
น่าจะเป็นคนชอบดื่มเหล้าปะ ดูดิ มีเหล้าเบียร์ โอ้โห เขากางเต็นท์แบบไหนวะ มีเหล้าด้วย ไม่ใช่กางเต็นท์ดิ สอเออเป็นคนดูดูแล ดูแลป่ายังไงเนี่ย มีเหล้าด้วย อะไรอ่ะ ให้เปิดหรือให้ปิด มีใครไหม ฮัลโหลโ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 ลฮัลโหลโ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 ล มีใครไหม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  โอเคยังน่าจะไม่มีใครแฮะ เข้ามา แล้วไงต่อครับ ดูสิ ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น นอนไหมล่ะ โอ้ยวิทยุมาอีกแล้ว ฉันอยากไปตั้งแคมป์คุณรู้ไหม สงสัยสำหรับ อ่าฮะ อ๋อ การเดินทางนี้เกินการผิดพลาด ฉันขอโทษ อะไรเนี่ย อืมจะให้ไปเหรอ มันขวางทางขนาดนี้จะให้ไปยังไง คุณดูผนัง ดูผนังแผนที่ ยังไงอะ จุดไหนอะ อ้าว เป็นคนบอกผู้อ๋อ คนตั้งแคมป์ แต่เขาไปตั้งแคมป์แต่เขาไปผิดทาง โอ้โห
ฟองให้กำลังใจกันหน่อยใช่ไหม แม่คือผมว่านะจุดเด่นเลยอาวุธของแม่เลยนะคือเสียง บางลูกที่ฟังแล้วออกหน้าสามคนแม่ยังทำได้หรือว่าตอนสาวๆแม่อาจจะร้องเพราะมากไหนแม่ลองร้องแบบตอนสาวๆให้ฟังหน่อยได้ไหม
ไม่ใช่อันนั้นลอยไว้เฉย
เล่นเสียงเล่นเสียง แล้วหนูก็ยังเป็นกำลังใจ
ไหนอะ
ยังไงก็ขอให้แม่ผ่าน
เดี๋ยวบอกนะให้ออกไป
เรื่องราวในครอบครัว
รอต่อไป
ครับเป็นกำลังใจให้ครับ
อืม
กิ่งสู้ๆนะก็
อุ๊ยหมี มือถือพั่ว น้องถือเพื่อ
ลูกๆเขาเห็นแล้ว
ฮะ เดี๋ยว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  มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นครับ
แต่แต่ก็ต้องสู้นะเก่งสู้ เป็นกำลังใจเดี๋ยวมีช่องทางดีๆแหละ ว่า นะคะก็เป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ ส่วนเรื่องการร้องเพลงก็ยอมรับ ทุกอย่างเลยนี่อันนี้คือเรื่องของ ลูกไหลลูกลูกอะไรได้หมดเลยมันมาเองเลยไม่ต้อง
ไหนดูสิ ผู้พักแรม
แต่แค่มีความกังวลว่าตัวเองแบบ ไม่มีฟัน ใช่ มันจะออกดูไม่ค่อยชัด เหมือนไม่ค่อยอยากจะปล่อยให้สุดจริงๆสุดสว่างเลย แต่เขินนะใช่เขินเข้าใจเลยว่า มีความเขินแต่ว่าแต่ว่าเก่ง สู้ค่ะ
พี่วันนี้นะคะ
ไหนอะไม่เห็นต้นสนเลย
โอ้โหเห็นใจ
ไหนวะต้นสน ต้นไม้มันเยอะเกิน ต้นไม้มันเยอะเกิน ต้นไหนอันไหนต้นสนฟะ ต้นสนไหนฟะต้นสนสีส้มไหนฟะ ฮะ
มันกำลังคิดนะ สี่คนจับมือกันอ่ะ คือลดภาระให้ยังไงวะให้พ่อเหนื่อยน้อยลงให้แม่เหนื่อยน้อยลงต้องคิดนะ เพราะฉะนั้นจะฝากไปยังน้องๆทั้งสี่คนเนาะ ทำไงก็ได้ให้ให้กิ่งเนี่ยแล้วก็คุณพ่อเนาะให้ท่านสว่างพี่กิ่งครับที่บอกว่าตอนที่แบบว่าสมัยที่แบบเป็นสาวๆอะไรเงี้ยพี่กิ่งแบบเคยแบบว่าร้องพงร้องเพลงเคยประกวดร้องเพลงอะไรเงี้ยเคยบ้างไหมคะ
อะไรวะเนี่ย เอ๊ะ
เคยอยู่ค่ะแต่ก็ไม่กล้า อ๋อแต่ก็สมัยหลังนี่ร้องเพลงบ่อยใช่ไหมคะ ร้องค่ะแบบโอ้โห ยังไว้ลายอยู่เลยอ่ะสาวว่ายังจำอยู่เลยร้องแล้วแบบโหในต้นจนจบนะพี่กิ่งมันไม่มีเพี้ยนเลยมันฟังสบายหูจริงๆแบบเราชอบอ่ะเซียนมากๆเลย
เชิญพี่เอครับ
แต่โชคดีจังจับได้เพลงนี้ไง
ทำไมไม่ทำงาน
แล้วมันเป็นเพลงที่ถ้าเอาคนที่มีวัยวุฒิแล้วจะมาร้อง มันจะสื่ออารมณ์ได้เหมือนอย่างเพลงนี้ก็เหมือนกัน พอกิ่งจับได้มาปั๊บอะครับคือเพลงมันบ่งบอกเลยว่าคือแม่ค้าเนี่ย แล้วแกร้องมานะเสียงที่ขึ้นมารู้ป่ะ
โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะไว้แล้วหลับบาย
ที่เรานั่งมองหน้ากันเลย ไม่